สวัสดีเพื่อนๆครับเรามาดูร้านนี้ว่าเขาขายอะไรกันนะครับ อืม เป็นร้านเป็ดพะโล้ นะครับมีขายพะโล้ครับ ชิ้นเป็ดก็แบบชิ้นๆน่าเป็นร้านแฟรนไชส์
啊，你今天早上打了两个电话给我，你是谁啊？
นะ
打错了。
อ่าเป็นร้านแบบคล้ายๆแบบแฟรนไชส์ร้านเป็นพวกอ่า ทำแฟรนไชส์แต่จะมีชื่อเสียงสักหน่อย <laughs> ร้านนี้เมื่อวานเราทานละ <laughs> อ๋อ นะ อันนี้ก็ เรากำลังเดินทางกลับโรงแรมครับ วันนี้ก็ตอนเช้าก็ผู้คน มากมายนะครับก็จับจ่ายข้าวของในตลาดนะครับ อ่า เฮ้ยชาวเขานี่หน้าตาดีนะ <laughs> นี่คือชนเผ่า อันนี้น่าจะเป็นเหล้าร้านขายเหล้านะครับ แบบโบราณโบราณโบราณนะครับ นะฮะ น่าเป็นละเป็นเหล้านะ อ่า ร้านเหล้า หรือร้านอะไรกันนี่ผมไม่รู้นะฮะ ไม่มีคนขาย ไม่กล้าเปิดดูแล้วโดนด่า โอเคครับเรา ก็จะเดินไปโรงแรมก่อนนะครับแล้วตามหาคุณชันชัยก่อนว่า จะไปไหนกันว่าอย่าไปเที่ยว ว่าจะไปเที่ยวที่เมือง นาขั้นบันไดอยู่นะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับจบทริปครับ